ในสัปดาห์นี้ครับผมได้มากับบริษัทตรีเพชรอีซูเซลนะครับมาทำความดีนะครับมอบน้ำนะครับอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตนะครับแห่งที่ สี่สิบสี่ นะครับที่โรงเรียนวัดพวงนิมิตรเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับบริษัทตรีเพชรอีซูเซลร่วมกับนะครับกลุ่มอีซูซุในประเทศไทยนะครับและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับทำขุดเจาะน้ำนะครับแล้วก็ผลิตน้ำสะอาดมอบให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดพวงนิมิตรนะครับเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับ นี่คือแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับที่ทางโรงเรียนได้ขุดเอาไว้นะครับเพื่อนำไปใช้ในการอุปโภคและบริโภคนะครับจะสูบจากบ่อน้ำนี้ขึ้นไปเก็บแล้วก็ไปทำความสะอาดและถึงจะไปใช้ครับซึ่งเป็นบ่อน้ำเก่าของโรงเรียนนะครับบ่อน้ำนี้จะมีโอกาสที่น้ำแห้งแล้วก็มีความสกปรกมากพอสมควรครับแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ ครับคุณผู้ชมครับข้างหลังผมนี่ครับเป็นห้องผลิตน้ำสะอาดครับที่เอาน้ำมาจากการขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับเพื่อนำมาใช้อุปโภคบริโภคนะครับที่สำคัญแหล่งผลิตชุดนี้นะครับเรามีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นใหม่เพื่อนำไฟฟ้ามาใช้ในการผลิตน้ำดื่มสะอาดกันครับ ครับคุณผู้ชมครับในห้องนี้คือเป็นห้องที่ทำการเอาน้ำบาดาลขึ้นมาผลิตมาเป็นน้ำสะอาดเพื่อใช้ในการบริโภคครับนี่ครับคุณผู้ชมครับผลสำเร็จครับจากการผลิตน้ำบาดาลนะครับกลายเป็นน้ำที่สามารถบริโภคได้เลยครับ
อยากขอสอบถามท่านประธานนะคะ เกี่ยวกับเหตุผลทำไมถึงเลือกโรงเรียนวัดพวงนิมิตรนะคะสำหรับกิจกรรมอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตในครั้งนี้ค่ะ
はい、えーこちらの学校はですね、まあ、特にその雨の降らない乾季になりますと、えーと、水を調達するのが大変難しくなっております。で、あの水もですね、えー近くから汲んでくる水もあのえー、清潔さがないということで、えっと、こちらの学校をです
ค่ะโรงเรียนนี้นะคะมีปัญหาขาดแคลนน้ำค่ะซึ่งโดยปกติแล้วนะคะโรงเรียนจะต้องพึ่งพานะคะน้ำอุปโภคบริโภคจากชุมชนเป็นหลักนะคะทำให้เมื่อชุมชนขาดแคลนน้ำนะคะก็ทำให้โรงเรียนแล้วก็บุคลากรที่โรงเรียนนะคะรวมทั้งนักเรียนนะคะเดือดร้อนไปด้วยนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมทางอีซูซุนะคะจึงเลือกโรงเรียนวัดพวงนิมิตรนะคะเป็นโรงเรียนที่ สี่สิบสี่ สำหรับโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ที่ว่าเพราะว่าการช่วยเหลือจากส่วนราชการไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยต้องให้ภาคเอกชนเข้ามาช่วยดำเนินการให้ ซึ่งก็อยากให้ทางอีซูซุทำให้ครบทุกโรงเรียนที่ยังขาดแคลนน้ำในประเทศไทยนะครับ
ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงแทนนักเรียนทั้ง สองร้อยแปดสิบหก คน แล้วก็คุณครูอีก ยี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งชุมชนที่เราจะขยายผลไปอีกประมาณ ห้า หมู่บ้านนะครับละแวกใกล้เคียงนะครับ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ต้องขอบคุณอีซูซุเป็นอย่างเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ที่เมตตาตรงนี้นะครับ